มาลงงูใหญ่นำเนาะ ตอนนี้อายุ 48 คือ 50 โอ้ย ลดให้ 10 ปีพุ้นเด้ คนเกิดวันเสาร์เป็นลูกพระ
คนหนึ่งแหละ คนสองมาก็ยังเป็นคือเก่าสินะ แล้วคนสองเขาสิไปหม่อมบอหยังสินะ
ลูกพระ
คนใหม่ก็สิเข้ามา
ลูกพระบ่มีผัว ลูกพระ
คือว่า
ลูกพระบ่มีผัว บ่มีคู่ เธอเฮ็ดบุญมาบักหลาย แต่เธอเฮ็ดคนเดียว เฮ็ดคนเดียว
เออ แม่น
ผู้นี้พ่ออยากบอกว่าเซาสาโลดเรื่องผัวน่ะ พ่ออยากบอกว่าเซาสาโลด
แต่ว่าวันนี้คนแรกนะไปก็ไปเลย 20 กว่าปีแล้วล่ะ คนแรกนะ แต่ว่าคนที่สองนะ ก็ไป ว่าหันก็ไปได้ คนหนึ่งก็ไป กลับมา กลับมาก็ไปอีกสินะ ทีนี้ก็คือจั่งสิกลับมาหรือจั่งใด
ต้องให้เล่าดูเบิ่งวันเดือนปีเกิดมาเบิ่งใส่กันเป็นแนวใด เกิดวันที่
เราเกิดวันที่
พ.ศ.
เอา พ.ศ. เอาปี
เออ เราเกิดปีหยัง
เอา
ปีหรือปี
พ.ศ. 13 นี่นะ ปีไก่บ่
13
ปีละกา
ปีม้า
ปีละกา
ปีจอ ปีจอ เอา เกิดวันไหน
เกิดวันพุธ
พุธ เดือนหยัง
เดือนกุมภา เดือนกุมภา วันที่ 11
โอ้ ปากันยากเด้อคู่นี้ เพราะว่าเป็นคู่กรรมคู่เวรกันเด้อ ปาไปโง่มาคือเก่า ปาไปก็โง่มาคือเก่าเด้อ อันเป็นคู่กรรม คันเจ้าเอาคู่ใหม่เขาสิฟ้าวกลับมาทันที แล้วก็มาโวยวายหาเรื่อง คันอยู่นำกันน่ะอยู่ก็อยู่บ่ได้ ปาก็ปาบ่ได้ ยากแน่ผู้นี้ หลายอารมณ์ขนาดเด้
เอาคือไปเอาหน้าตาสวย
เจ้าของ เออ เจ้าของมามักย่องเด้อ เจ้าชู้ คันผู้ใดเว้านำดีไปนำ แต่ว่าคันเมียสิเฮ็ดคือเจ้าของแน่บ่ได้
ไปอยู่เลย ไปอยู่นำเขา
ไปอยู่นำเขา แต่ว่าคันเจ้าสิเอาใหม่ปุ๊บเพิ่นมาเลยหมาหวงก้างบัดนี้
เห็นแต่ผู้แรกเนาะ
เป็นหมาหวงก้าง พอผู้นี้สิเปลี่ยนใจสิเอาผู้ใหม่อันนั้นอันนี้ เป็นหมาหวงก้างมาขวาง มาขวางคองเด้อ เพิ่นเป็นคู่กรรมคู่เวร บ่แม่นคู่สร้างคู่สม แม่นมาก็บ่ได้ซ่อยให้ชีวิตเจ้าดีขึ้นดอก แต่ว่าหันมากวนแน่นอน รับรองว่ามากวนแน่นอนเด้อ บ่ได้อยู่สุขดอก
บัดนี้อันโตคนที่รู้จักกันเดือนนั้นน่ะ มันก็เกิด พ.ศ. 18
18
18 วันที่ 14 กุมภา
เป็นหยังจังบ่หนีจากเดือนกุมภา เดือนแห่งศีลข้อ 3 ข้อกาเมนี่ เดือนกุมภา เดือนแห่งข้อกาเม หาไปเอาเดือนใหม่บ่ได้บ่ มันก็สิอีหลอกเก่า
สี่คนนี่มีแต่
เจ้าของก็เกิดเดือนกุมภา เดือน 3 เดือนข้อกาเม ได้ผัวก็ได้ผัวกาเม ก็พากันลักลอบจอบร้อย กูเล่นชู้มึงเล่น เอ้ย จักไผเป็นไผแล้ววะ กูก็ร้อย มึงก็ร้อย อย่าสิโทษตั้งแต่กัน คนละว่ามันบ่ลื่นกัน
เอาคนใหม่ดอก
กูใหม่ก็กุมภาอีกนี่ 13 14 กุมภา
มีอีกคนหนึ่งอยู่นอก อายุยังน้อยแล้วบ่
อยู่นอกบ่ โอ้ย บ่จิตตายบ่จังบ่หนีจาก
มันเกิด 14 กุมภาคือกัน ตั้งว่าปีมันนะ
เดือนกุมภาเป็นเดือนแห่งศีลข้อ 3 ข้อกาเม เจ้าบ่มีคู่ดอกยาย ข้อยสิเว้าตรงๆ จอบแล้วโลด
เจ้า
บ่มีคู่จริงๆ เจ้าสิมาอยู่แบบว่าแต่งงานเป็นคู่สร้างคู่สม ป๋าปัดทุกคน
บัดหน้าก็ไปก็ยังว่า
เป็นได้แต่คู่อุปถัมภ์ อย่างเช่นว่า เจ้าก็อยู่กับเจ้า ข้อยก็อยู่กับข้อย ผัวเดียวเมียเดียว แต่ว่าเดือดร้อนจำเป็นพึ่งพาอาศัย เจ้ากรุงเทพฯ ก็อยู่เมืองไทยจังซี่ ก็เจ้าเมือง เจ้าคันสิว่าคู่แต่งงานบอกโลดพังเบิด คันแม่นผู้
คนแรกแต่งงานอยู่ แต่งงานไปนอกก็ไปเลย
เมีย คันแม่นผู้ชายน่ะเมียหลายตายบ่ได้กินข้าวแจก อันนี้ก็ผัวหลายตายบ่ได้กินข้าวแจกคือกัน พญานาค พญานาคมาเกิด พญานาคมากชู้หลายผัวมากชู้หลายเมีย โลดแล่น ในตรงเนี้ย รวยหลาย รวยหลายไปโลดกับเรื่องนี้
เอาแม่นแบบเนาะ เอาไป
เนี่ย อะไรแล้วแต่เจ้าเรามองเจ้าบ่อยากบาป เอาเป็นคนๆ ไปเนี่ยเด้อ
เออ ว่าเล่นเลยเหรอ
บ่มีคู่ ข่อยเว้าเท่านั้นล่ะ คันผู้ใดสิเข้ามาเจ้าบ่ต้องเอามาเบิ่ง บ่แม่นคู่เจ้าจักคน เจ้าคิดว่า เออ ผู้ใดที่คิดว่าดีสำหรับเฮาที่สุด แล้วก็บ่เห็นเฮาผิดศีล โสด วาระมันมาก็ซ่างมัน เวลามันสิจบก็ให้มันจบ เพราะว่ามันบ่มีคู่เลย